โอ้โห รถอย่างเยอะเลย เข้าผิดซอยแล้ว <laughs> เราจะไปวิ่งเลนขวามากกว่านะเนี่ย โอ้เขาปิดทางนี่หว่าทำไมรถมาติดว่าแล้ว อวสานทริปพัทยา <laughs> โอเคฝนเบาลงละ อือหือ
อะไรเนี่ยอะไร
<laughs> เออยูเทิร์นกลับไปฝนจะตกอีกไหมเนี่ย
เอ้ามันลงไปไม่ได้เหรอ
<laughs> ไอ้นี่ยูเทิร์นไปหาฝนหรือเปล่า ตรงไป
มันไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เราเมื่อกี้เราเลี้ยวผิด
อ๋อ
เออ
จัดการเลย
ไม่ก็ไปหาฝนเขาดู
จัดการเลย
ตรงแต่ว่าตรงนั้นมันฝนตกอ่ะ เราจะไปทางนี้เลย
แต่มันตกหน่อยเดียวแหละมั้ง
เออ
นู่นน่ะไม่มีใครเห็น
ดูเปียกขนาดนี้ได้จะเปียก
ไปแวะปั๊มเหรอ
ฮะ
ไปแวะปั๊มเหรอ
นะเดี๋ยวแล้วมันต้องไปทางไหนอะ
เอาไปทางนี้
ถ้าซ้ายเราก็ต้องยิงยาวขึ้นไปนู่นอีกนะ
ดูนู้นถามจริงเปียกขนาดเนี้ยเขาจะให้เข้าร้านหรือไง
เออ เราจะกลับเราจะกลับบ้านเลยไหม
กลับเลยไหม
รถรถรถมารถ
คือตอนนี้เราเปียกหมดแล้ว
ไม่ไม่ ไม่ทำธุระให้เสร็จเลยอ่ะจะได้มาทีเดียว
อะไรนะ
ไม่ไปทำธุระให้เสร็จเลยอ่ะ
เขาไม่ให้เข้าแล้วมันจะไปอย่างนี้หมดแล้วเนี่ย
อ๋อเละ
เละแล้ว
เขาให้เข้าไหมอ่ะ เข้าไปทำอะไรแล้ว
แต่ถ้าถ้าขี่ ขี่ไปมันก็เละอยู่ดีนะเพราะว่าฝนมันตกตามทาง
ไม่กลับเลยไหมอะ
กลับบ้านเลยไหมล่ะ
ได้หมดอ่ะไม่ได้หมด
ค่อยมาใหม่ก็ได้เนาะ ไปกลับบ้าน
ได้ได้ได้หมดอ่ะ
หรืออยากไปไหน
เออเปล่าก็ไม่ได้มา
<laughs> ไปไปบ้านดีกว่า อวสานนะครับที่พัทยา <laughs> โอ้ยฝนตก นี่ไงบอกแล้วว่ายูเทิร์นมาหาฝนนะ <laughs> เอ้ยอย่า เอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยอย่า โอ้โห ท่านผู้ชมดู <laughs> เมฆฟ้าฝนนะ โอ้โห ฝนตกอย่างอย่างทึบอะฟ้าอย่างทึบ ฟ้าอย่างมืดเลยนะ โอ้โห สุดยอดไปเลย